สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านตอนนี้คุณอยู่กับผมนะเฟรมวงไฟวันนี้เรามาสุ่มขุมทรัพย์แห่ง Abyss นะครับ Abyssal ครับก็ต้องกดผ่านหน้าจอตรงนี้นะเพราะตอนนี้มันเพิ่งเริ่มกิจกรรมมันไม่มีอัปเดตให้แบบกดกดตรงหน้าเกมครับคุณต้องกดตรงหน้าประกาศมันถ้าถ้าคุณหลงเผลอกดออกก็คือเข้าเข้าออกเกมใหม่แค่นั้นครับ อ่ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือสุ่มถ้าสุ่มห้าครั้งก็จะได้ skin Violet ซึ่งไอ้กิจกรรมก่อนประมาณสี่ร้อยคูปอง สี่ร้อยคูปองนะครับ แล้วมันมีวิธีลดราคาด้วยเห็นเขาบอกกันนะครับก็คือเอาพวก skin ออกไปนะเดี๋ยวผมจะลองดู นะ มันเอาออกได้แค่พวกที่ไม่ขึ้นว่า hot นะครับกับ so hot นะฮะเอ่อแล้วก็ ออกเอา hot ออกไม่ได้งั้นเอานี้แล้ว เอ่อ อันนี้รุ่นอะไร Scepter เล็กอันนี้แล้วกันโอเคครับเราจะเอาสีอันนี้ออกไปนะครับอ่ะตอนนี้เรามี สองพันหกร้อยสิบแปด ครับเรามาดูกันว่าได้เท่าไหร่ปึ๊บหมุนเลยครั้งแรกครับหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมจดไว้ หนึ่งปึ๊บ โอเคได้โพเวสหมุนบวกยี่สิบสี่ โอเค ปึ๊บ ยี่สิบสี่แล้วครับ อ้าวบวกยี่สิบสี่กันเหรอ โอเคครับ ปึ๊บบวกสี่สิบสาม สี่สามคูปองเรารีบเปิดเลยจะได้โชว์ท่านผู้ชมนะ ปึ๊บ หกสิบเอ็ดเอ้ยถูกถูกนะรอบก่อนสี่ร้อยใช่ป่ะครับไอ้ที่จะได้ไบโอ อ่าอันนี้แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบสามคูปองนะครับได้ violet แล้วซึ่ง เอ่อคุ้มค่าครับ คุ้มจริงอ่ะทีนี้เราจะมาดูนะครับว่า ryoma จะได้เท่าไหร่นะฮะ เริ่มที่บวกเก้าสิบไปปึ๊บเก้าสิบไปครับ อันนี้เราจะเปิดราคาเหมากระดานให้ดูนะครับเก้าสิบไปแล้ว เก้าสิบรอบนึงบวกเก้าสิบ โอเค โอ้ ห้าร้อยเลยเหรอ อ่ะเพื่อท่านผู้ชมนะ ห้าร้อย เฮียเยอะจัดผมว่าผมจะไปเปิด skin เทลเนี่ย เออสวย เอ่อ ห้าร้อยอีกรอบหนึ่ง อ่าอันนี้ผมว่าผมพอดีกว่านะครับผมพอแค่นี้แล้วกันผม เพราะถ้าคำนวณแล้วนะฮะ คือทั้งหมดที่ผมได้เนี่ยแปดร้อยสามสิบสามใช่ไหมครับถ้าจะเอาเหมากระดานราคาน่าจะทั้งหมดนะครับอันนี้น่าจะนะเพราะว่าถ้ามันเป็นห้าร้อยทั้งสองอีกรอบหนึ่งก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม คูปองนะฮะ ก็หมดเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม คูปองนะครับ อันนี้คือผมคำนวณเฉยๆนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันมี skin อะไรให้แลกนะครับสำหรับของ violet นะ violet กับไอ้ตัวเนี้ย แป๊บนะครับเอ่อ ดูนะอ่าอันนี้เริ่มจาก ryoma ก่อนนะครับ skin ultimate เก้าร้อยสิบนะครับนะครับมีให้แลกตามนี้นะครับซึ่งแน่นอนครับว่าผมจะเลือก ryoma นี่เท่จัดเอาไม่ดูเลย ต่อไปครับดู violet นะครับ นะครับดู violet ว่ามี skin อะไรให้แลกบ้างครับตาอันเชน skin นะครับดูชื่อเอานะครับ Nether Deck Deathbringer Candy Cane Murder Cow ก็น่าจะเป็นของเอ่ออะไรนะตัวตลกของไอ้นั่นอะมาแกงก้าโอเคครับผมจะเอา violet แล้วกัน ก็ถือว่ากิจกรรมนี้ราคาถูกอยู่นะ เฉพาะ violet นะ violet แค่ร้อยร้อยกว่าคูปองนี่คุ้มคุ้มคุ้มมาก คุ้มมากครับโอเคเดี๋ยว เราจะสานต่อสิ่งที่เรายังทำไม่เสร็จนะครับ มา ต้องได้แล้วแหละสวยนะครับก็ตอนนี้เราสานต่อสิ่งที่เราทำไม่เสร็จแล้วแต่ อู้อยากได้ซานิใน ไอ ดี นี้นะครับแต่ช่างมันแล้วกันคือไม่พอแล้วครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเดี๋ยวจะได้มาเกลือให้ดูต่อๆไปนะครับกิจกรรมต่อๆไปหรืออะไรต่างๆนานานะครับหรือไม่ก็ถ้ามีอะไร ล่าสุดเกี่ยวกับ ROV หรือเกมอื่นๆผมก็จะมาทำนะครับครับไปละบายไปก่อนนะครับ